5 4 3 2 1 ปล่อยครับ ฟืบ มาครับวันนี้ Captain Dear พาบินนะครับ จะพาทุกท่านขับ Gripen นะครับ จากสนามบิน กองบิน 1 โคราชนะครับ เอาไข่ไปหย่อนใส่บ้านลุงกันนะครับ เดี๋ยวจะมี part ต่อด้วยนะครับ ได้ยินว่าลุงนั้นบินไปอินชอนประเทศเกาหลีใต้แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพา follow ฮุนเซนนะครับ from Thailand to Incheon South Korea นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านบินตามลุงฮุนไปนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ขอเอาไข่ไปหย่อนที่บ้านก่อนนะครับ ผมเตรียมมาแล้วนะครับหลังจากที่ผมไลฟ์สดล่าสุดนะครับ ก็คือ อันนั้นเอาต้นกล้วยไปนะ เดี๋ยววันนี้เอาต้นกล้วยไปด้วยแล้วกันนะครับ เก็บล้อแป๊บนึงนะครับ ลืมสร้าง flight plan <laughs> มันจะหลงทางนะครับ ถ้าเราไม่ตั้ง flight plan ไว้นะครับ จะบินจากนครราชสีมาไปที่บ้านลุงฮุนนะครับ ได้ข่าวว่าหนีไป ทางจีน จีนเขาก็ไม่รับ ก็เลยได้ไปจอดเกาหลีใต้แทนนะครับ ผมเชื่อว่าคนเกาหลีใต้น่าจะเข้าข้างคนไทยนะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะ เพราะว่า เท่าที่ผมไปดูในคอมเมนต์ของคนเกาหลีใต้เขาบอกว่า เราต้องเข้าข้างไทยเพราะว่าไทยเคยช่วยเรารบ ประมาณนี้นะครับ คนเกาหลีใต้เพราะว่าเขาก็เสพข่าวอยู่นะครับ เสพข่าวของไทยกับกัมพูชา คือทั่วโลกอ่ะมันมีแค่ไม่กี่ประเทศนะที่รบกันอ่ะ มีแค่โซนอิสราเอล ยูเครน รัสเซียอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไทยเรานะที่สู้รบกันอยู่ เขาน่าจะติดตามข่าวสารจาก CNN บ้างจาก BBC บ้างนะครับ แต่เท่าที่ผมไปดูข่าว BBC ข่าว CNN เนี่ยเขาก็บอกว่าเขมรโจมตีเราก่อนนะ ซึ่งก็โอเคครับ BBC กับ CNN นะเขาก็ต้องมาสืบข่าวมา สืบหาข่าวอยู่ในประเทศเราบ้างอยู่แล้วแหละนะครับเขาก็ต้องลงข่าวให้เป็นกลางที่สุด นะครับเขาก็บอกว่าประมาณว่าเขมรเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ เป็นฝ่ายเริ่มโจมตีก่อน ซึ่งมันก็ใช่จริงๆนะครับ แล้วก็เป้าหมายของเขมรที่เขาโจมตีที่ผมบอกเลยนะครับ ก็คือเขาไม่ได้มุ่งเป้าหมายไปที่พื้นที่ที่ทำการรบกันจริงๆนะเขายิงจากชายแดนมาตกที่พื้นที่ที่คนอยู่ตั้งเกือบ50 กิโลนะครับ จากชายแดนมา เป็นพื้นที่ชุมชน เป็นปั๊มน้ำมัน เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างเงี้ยนะครับ เป็นสถานที่ที่ผู้บริสุทธิ์ที่ไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับ ต้องได้รับเคราะห์นะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ ผิด อนุสัญญาเจนีวานะครับ ฉบับที่ 4 อันนี้ผมก็ยอมรับไม่ได้จริงๆยิ่งเห็นเด็กเห็นคนแก่เห็นผู้หญิงเห็นประชาชนคนไทยต้องมาเสียเลือดเสียเนื้อนะครับ เพราะความ ไม่แมน เพราะความไม่แมนของ ฝั่งทหารฝั่งกัมพูชานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบิน simulator พาทุกท่าน ไปแก้แค้นนะครับ ไปแก้แค้นกัมพูชานะครับ แน่นอนครับ การที่ผมมาจำลองสถานการณ์ให้ดูแบบนี้ก็คือ ท่านอาจจะไม่เห็นภาพจริงๆแน่นอนนะครับ ก็คือนักบินเขาคงไม่มีเวลามานั่งกดอัดคลิปอัดภาพให้เราดูนะครับ แต่วันนี้ผมจำลองให้ดูว่าถ้าหาก Gripen ของเราบินไปทิ้งบอมที่นั่นเนี่ยจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ ตอนที่ทิ้งบอมเนี่ยผมขออนุญาตแทรกภาพ AI นะครับ เพื่อให้มัน คล้ายๆมากที่สุดนะครับเป็นการสร้างจาก AI เขาก็ระวังตัวเองนะ บางอย่างเรา prompt เราเขียน prompt เราเขียนคำสั่งไปเนี่ย เขาก็ไม่ได้ทำให้เราหมดทุกอย่างนะ แล้วเขามองว่ามันเกิดจากแบบอะไรอะความรุนแรงความอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ อันนี้คือการจำลองนะครับ ไม่ใช่สถานการณ์จริงนะครับผม แต่ถ้าสถานการณ์จริงเกิดแบบนี้ก็เชื่อว่าคนไทยหลายคนก็น่าจะ ชื่นชอบนะครับ บางทีเราก็เหลืออดนะครับ เหลืออดเหลือทนกับ คนประเทศนี้นะ อินฟลูเอนเซอร์หลายคนก็ออกมาต่อว่ามาโจมตีนะครับ แล้วก็มันจะมีบางคนบางท่านนะครับ ที่แบบโกรธแค้นทหารเขมรแต่ไปลงกับคนกัมพูชาอย่างเงี้ย ผมบอกเลยว่าคนกัมพูชาบางคนเขาก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะ บางคนเขารักคนไทยนะ เขามาทำงานที่ไทยเขารักเมืองไทยด้วยซ้ำนะครับ มันจะมีเขมรบางคนหรอกนะครับ ที่ชอบมาโจมตีมาทำอะไรที่ ไม่ดีกับคนไทยนะครับ ใช่ว่าเขมรทุกคนจะเกลียดคนไทยนะ แต่ว่าอันนี้เราพูดถึงแบบคนที่แบบเป็นคู่ขัดแย้งกับเรานะครับ บางอย่างเราก็ต้องดูแลเขาตามมนุษยธรรมนั่นแหละนะครับ ไม่ใช่ว่าไป ล่าแม่มด ไปล่าตามหาคนที่เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วให้มาลากมา ทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ไม่สนับสนุนนะครับ ส่วนนี้ <laughs> ต้องขออภัยนะครับ เราสะใจอยู่ครับ แต่ว่ามัน <laughs> ไม่สมควรที่จะทำนะครับ เดี๋ยว โลกเขาจะเอาเราไปประณามได้นะ ว่าเราไม่มีอารยธรรมนะครับ เราต้องเหนือกว่านั้นนะครับ สู้รบกันเฉพาะ ในแนวหน้าก็พอนะครับ เบื้องหลังก็ ปล่อยให้เป็น ความเดือดร้อนของประชาชนฝั่งเขาแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตโหลดต้นกล้วยมาก่อนนะครับ F ไม่ใช่ F สิ <laughs> อันนี้คือ Gripen นะครับ แบกต้นกล้วยมาด้วยนะครับผม เรากำลังจะไปที่ บ้านท่าน วุ้นเส้นนะครับ นี่แบกต้นกล้วยมานะครับ แค่เอาต้นกล้วยไปนะครับผม ก็อาจจะมีจำลองอะไรนิดหน่อยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 15 ถึง 13 ถึง 15 นาทีนะครับในการเดินทาง ไม่ไกลครับไม่ไกล ตอนนี้ที่แนวชายแดนก็มีพวก F16 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปทิ้งบอมก็ น่าจะ เป็นสิ่งที่คนไทยหลายๆคนกำลัง รับชมข่าวอยู่นะครับ ส่วนตัวผมก็ กำลังติดตามข่าวอยู่เรื่อยๆนะครับผม ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทหารที่อยู่แนวหน้านะครับ แล้วก็ นักบินทุกท่านนะครับ ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ เขาพยายามทำข่าวโจมตีมาว่า F16 เราโดนสอยร่วงนะครับ ไม่จริงนะครับ ยังไม่มี นะครับ ยังไม่มีลำไหนที่ถูกยิงตกนะครับ ไทยเราบินไปแล้วก็บินกลับมาแบบชิวๆเลย นะครับ อาวุธทรงอาวุธแซม อาวุธ นำวิถีที่เอาไว้ป้องกันอากาศยาน ยังไม่มีนะครับ ปตอก็ยังไม่มีนะครับ ที่แบบว่ายิงมาเฉียดๆก็ยังไม่มีนะครับ โอเคครับ เรากำลังเดินทางเข้าสู่เขตประเทศกัมพูชาแล้วนะครับ เราแบกต้นกล้วยมาด้วยนะครับ
มาดูวิธีการหาเงินของผมนะครับ
แค่เราต้มน้ำร้อนใส่มาม่า 1 นาทีผ่านไปมาม่ายังไม่ทันสุกดีเลย
เห็นไหมครับ ชนะแบบง่ายๆเลย
นี่แหละครับ Sixy ระบบ AI ที่วิเคราะห์กราฟให้เราแบบเรียลไทม์มันจะโชว์ลูกศรมาให้เราเทรดตาม 1 นาทีรู้ผลไม่ต้องเฝ้า นี่คือสัญญาณ 1 นาทีที่เราจะได้รับจากระบบ Sixy ครับ ไม่มีรอไม่ต้องเฝ้าเลยนะครับ จะอยู่ห้องจะกินข้าว จะฝนตก จะง่วงนอน คุณก็ยังเทรดได้ครับ ผมแค่ดูสัญญาณกดตาม แล้วไปต้มน้ำได้เลย และนี่คือผลลัพธ์ครับ ได้กำไรตั้งแต่มาม่ายังไม่ทันนิ่มเลย แน่นอนครับ การลงทุนมีความเสี่ยง แต่ถ้าคุณยอมรับความเสี่ยงนี้ได้ ผมแนะนำให้ลองนะครับ กด Link ใต้คลิปนี้ ทักหาแอดมิน สมัครเปิดบัญชี 8xTrade แล้วทักหาแอดมินบอกว่าเป็นเพื่อนกับผม คุณจะได้เข้าห้องเรียนฟรี เรียนกับมือโปร เทรดไปพร้อมกันแบบสดๆ ทุกวันได้เลยนะครับ ไม่ต้องออกจากห้องเลย ไม่ต้องเป็นเซียน แค่คุณทำตามลูกศรแค่นั้นเอง ลองดูครับ แล้วท่านจะรู้ว่าเงินในอากาศมีอยู่จริง
Wow!
เอาละครับ ผมจะเริ่มลดระดับลงไปแล้วนะครับ ต้นกล้วยมาแล้ว เราเอาต้นกล้วยมาส่งนะครับ แต่ว่าต้นกล้วยรอบนี้มี สัญญานุภาพด้วยนะ ผมลดระดับลงมานะครับ ต้นกล้วยมาแล้ว โซนิกบูมไปหนึ่งที เรามาอยู่ในดินแดนเขมรแล้วนะครับ ตีลังกาโชว์เป็นไง ผมจะ ยกระดับขึ้นนะครับ เพื่อที่จะทิ้งบอมต้นกล้วยนะครับ เห็นหลังคาบ้านเมื่อไหร่หย่อนต้นกล้วยทันทีนะครับ พร้อมนะครับ ล็อกเป้าเรียบร้อย เห็นไหมครับ พร้อม 5 4 3 2 1 ปล่อยครับ ฟืบ เรียบร้อยนะครับ ปล่อยต้นกล้วยเรียบร้อยนะครับ reload มาอีกหนึ่งหลังครับ พร้อม หลังนี้นะครับ 5 4 3 2 ปล่อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปเดี๋ยวผมขอตัดไปคลิปต่อไปเลยนะครับ คลิปต่อไปนั้นจะเป็นการบินตามไปนะครับ คุณลุงนั้นไปอยู่ที่เกาหลีใต้แล้วเรียบร้อย หลังจากที่ผมมาจำลองการเอา ต้นกล้วยมาหย่อนนะครับ ที่บ้านคุณลุง เรียบร้อย ผมก็จะทำการ คุณลุงก็ได้ทำการหนีไปอินชอนประเทศเกาหลีใต้แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองบินตามไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่ part หน้าเลยแล้วกัน นะครับ โอเคนะครับ กัปตันเดีย ก็จะค่อยๆบินตามลงไป บางท่านบอกว่ายังไม่ไปนะ เห็นเขมรบางคนมาลงคลิป TikTok ว่ายังไม่ไปนะครับ ยังบัญชาการรบอยู่ เท่าที่สื่อไทยไปส่องเวลามาแล้วนะ เวลาที่เครื่องบินออกกับเวลาตอนที่ถ่ายภาพมาเขาเห็นในนาฬิกาในโทรศัพท์มือถือ แล้วก็นาฬิกาที่อยู่ด้านหลังชัดเจนนะครับ มันคนละเวลากันนะครับ ในขณะที่บินไปก็คือถ่ายไว้น่าจะตอน 4 โมง แต่เดินทางจริงๆน่าจะช่วงบ่าย นะครับ ก็คือหนีคนเขมรไปแล้วนะครับ อันนี้ก็แบบ น่าจะแบบว่า ไม่เข้าใจนะครับ คนเขมรน่าจะแบบ รับสื่อมาจากฝ่ายเดียวนะครับ ลองเทียบเวลาดูนะครับ อย่าให้ผู้นำท่านมาหลอกตัวท่านได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปครับ บินตามคุณลุงไป สนามบิน อินชอนประเทศเกาหลีใต้นะครับ ผมเชื่อว่าคนเกาหลีใต้รักคนไทยเยอะนะ ถึงแม้จะไม่ค่อยให้ผ่านตม.เท่าไหร่ อันนี้คือช่องทาง donate นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปก็สามารถ donate เป็นการสนับสนุนช่องมาให้ผมได้นะครับผม สามารถสแกน QR code หรือกดเลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปหน้าเป็นการบินไปที่สนามบินอินชอนนะครับ เชื่อว่าคุณลุงนั้นหลอนนะครับ ดูคลิปเขาอาจจะแบบเลื่อนผ่านมาเห็นคลิปผมแล้วอาจจะหลอนแล้วก็บินไปจริงๆ มีคนมาพูดแบบนั้นจริงๆนะ คือแบบว่า มาดูคลิปผมแล้วหลอนจริงๆ แล้วก็เลยแบบ บินหนีไปต่างประเทศอะไรเงี้ยนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหรอก แต่ดูไปดูมา มันใช่หรือเปล่า <laughs> เขาอาจจะมาดูคลิปพวกเราอยู่แล้วก็แบบ มันจำลองได้สมจริงนะ เหมือนจริงๆนะ เดี๋ยวรอบต่อไปผมจะโหลดเอาต้นกล้วยไปด้วยนะครับ ผมจะเอาต้นกล้วยไปด้วย โอเคนะครับ ถ้าท่านชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืม กดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็ QR Code ตรงนี้นะครับ เป็นการ donate เพื่อสนับสนุน นะครับ ถ้าแบบว่า ถ้ายอดเงินมันเยอะนะครับ ผมก็จะนำส่วนหนึ่งนะครับ ไปสนับสนุนแนวหน้าที่กำลังสู้รบให้พวกเราอยู่ตอนนี้นะครับ มีแค่ทหารเท่านั้นนะครับ มีแค่ทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้นเท่านั้นนะครับ ที่เสียสละมาทำ หน้าที่แทนพวกเรานะครับ จับปืนมาสู้รบแทนพวกเรา อันนี้ก็เป็นการจำลองนะครับ สถานการณ์ให้ทุกท่านได้เห็นเฉยๆนะครับ ว่าการนำ Gripen บินมาที่เมืองหลวงประเทศของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ จำลองสถานการณ์ถ้าแบบมันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ มันก็คงจะเป็นภาพที่หาดูได้ยากมากนะครับ ผมก็เลยมาลองจำลองให้ทุกท่านได้ดูนะครับ จุดประสงค์ผมมีแค่นี้นะครับ ผมไม่ได้ต้องการที่จะยั่วยุปลุกปั่นอะไรนะครับ เอาแค่ความสนุกสนานเหมือนการเล่นเกมธรรมดานะครับ มีการสู้รบกันในเกมเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นจริง แต่ถ้าในสถานการณ์รบที่เกิดขึ้นจริงก็ ต้องไปดูติดตามตามข่าวนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าทหาร เขาคงไม่ถ่ายคลิปให้เราดูนะครับ เพื่อเป็นการปิดบัง เป็นการปกปิด สถานที่นะครับ ปกปิดตำแหน่ง ในการสู้รบนะครับ มันก็เป็น ยุทธวิธีหนึ่งนะครับ ในการปกปิดตัวเองนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทหารที่อยู่แนวหน้าทุกท่านนะครับ สู้รบให้เต็มที่กินข้าวให้อิ่ม พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ แนวหลังก็ได้แต่ทำการสนับสนุนไปนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้channel กัปตันเดียก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ